โครงงานคุณธรรม กรรมฐานฝึกตน สร้างคนมีวินัย โรงเรียนบ้านไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ พระสงฆ์ที่ปรึกษา พระปลัดสมทรัพย์ ธัมมจารี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่ นางสาวชนัญธิดา อินวอ ที่ปรึกษาโครงงาน นางนิรัชยาวรรณ มีณรงค์ ครูชำนาญการพิเศษ นางกาญจนามหาวัน ครูชำนาญการพิเศษ นายสมานวิวัฒนาวิไล ครูชำนาญการ นายหิรัญบุญปั่น ครูผู้ช่วย
พุทธสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรวรรณ ค้ำจุนสิงครค่ะ
พุทธาสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริยาพัฒน์แสนสุขค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมานำเสนอโครงงานกรรมฐานฝึกตนสร้างคนมีวินัยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมานำเสนอโครงงานกรรมฐานฝึกตนสร้างคนมีวินัยค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ จากที่คณะกรรมการสภานักเรียน ได้ตรวจสอบและสังเกตการรับประทานอาหารของนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก พบว่าก่อนรับประทานอาหารและในขณะที่รับประทานอาหารอยู่นั้น นักเรียนคุยกันเสียงดังเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งแสดงออกถึงกิริยามารยาทที่ไม่เรียบร้อย ไม่มีระเบียบวินัยในการรับประทานอาหาร ด้วยเหตุนี้คณะกรรมการสภานักเรียนจึงได้จัดการประชุมขึ้น เพื่อวางแผนการเกี่ยวกับการแก้ปัญหาดังกล่าวนี้ค่ะ ประกอบกับที่ทางโรงเรียนบ้านไร่ได้นำนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้ารับการอบรมคุณธรรม จริยธรรม และวิปัสสนากรรมฐานค่ะ เบื้องต้นนะคะ โครงการ สาม วันค่ายธรรมภาวนา จากศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติ กระทรวงวัฒนธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ดังนั้นคณะกรรมการสภานักเรียนจึงได้นำวิธีการวิปัสสนากรรมฐานมาประยุกต์ใช้กับการรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียน จึงเกิดโครงงานกรรมฐานฝึกตนสร้างคนมีวินัย เพื่ออาศัยกิจกรรมการฝึกกรรมฐานมาใช้ควบคู่กับการรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนบ้านไร่ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และรับผิดชอบ และสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ เช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติ การสวดมนต์ไหว้พระ และการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในวันศุกร์เป็นต้นค่ะ
ดังพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่นักศึกษาปัจจุบันของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ณ สโมสรอาจารย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่ได้กล่าวถึงวินัยในการทำงาน ความว่า ระเบียบในการทำงานนี้จำเป็นจะต้องมีคือ วินัยนั่นเอง ถ้าไม่มีวินัยทำอะไรก็จะเปะปะไปหมด แม้ในห้องเรียนจะไม่ได้สอนว่าวิชานี้วิชานี้ต้องมีวินัย แต่ทุกวิชาต้องมีวินัย แม้จะไปสังสรรค์กัน ไปเล่นกีฬากัน ไปพัฒนาชนบทก็ตาม ต้องมีวินัยทั้งนั้น ถ้าไม่มีวินัย งานนั้นมีหวังล้มเหลว หรือยิ่งกว่านั้น งานนั้นอาจมีหวังทำลายส่วนรวมก็ได้ ถ้าไม่มีวินัย ขาดความรู้หน่อยอาจจะยังดี ดีกว่าขาดวินัย แต่ถ้ามีทั้งความรู้และวินัยก็ยิ่งดี วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไร่ มีระเบียบวินัยมากขึ้น สอง เพื่อปลูกฝังนิสัยให้นักเรียนรักษาความสะอาด สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัยในการทำงาน สี่ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้โดยใช้ศีล สมาธิ ปัญญา ห้า เพื่อสร้างความรับผิดชอบและการทำงานเป็นทีมให้กับนักเรียน
วิธีดำเนินงาน แผนปฏิบัติการกิจกรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหา หนึ่ง ประชุมปรึกษาหารือ วางแผนการทำงาน แบ่งหน้าที่ภายในกลุ่ม สอง คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษา หัวข้อโครงงาน กรรมฐานฝึกตน สร้างคนมีวินัย สาม เก็บรวบรวมข้อมูล โดยศึกษาหาความรู้จากสื่อออนไลน์และสัมภาษณ์ปราชญ์ชุมชน สี่ จัดทำโครงร่างโครงงาน ห้า ปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมในส่วนของเนื้อหาและภาพประกอบโครงงาน หก นำเสนอผลงานต่ออาจารย์ที่ปรึกษาและเพื่อนร่วมชั้นเรียน เจ็ด จัดทำรูปเล่นกรรมฐานฝึกตน สร้างคนมีวินัยค่ะ
ในการดำเนินโครงงานกรรมฐานฝึกตนสร้างคนมีวินัยนั้น จะดำเนินงานโดยคณะกรรมการสภานักเรียน เป็นผู้นำและทำกิจกรรมคือ หนึ่ง ในเวลาก่อนรับประทานอาหารกลางวัน โดยจะมีการกล่าวพิจารณาอาหาร สอง นำความรู้ในการฝึกกรรมฐานไปใช้ในการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ โดยจะนำนักเรียนทุกชั้น ร่วมกิจกรรมทุกวันศุกร์และทุกวันพระจะมีการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ และการกราบแบบกรรมฐานร่วมด้วย
สรุปผลการดำเนินการ โครงงานกรรมฐานฝึกตนสร้างคนมีวินัย กิจกรรมนี้ส่งผลให้นักเรียนเกิดกระบวนการพัฒนาตนเองร้อยละเก้าสิบของนักเรียนทั้งหมด ให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ผู้อื่นและต่อสังคมได้อย่างเหมาะสม ทั้งนี้นักเรียนสามารถนำแนวปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นอย่างดี
ประทับใจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านไร่ได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่มทำให้นักเรียนมีความสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ
สอง เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไร่มีระเบียบวินัยและมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ค่ะ พุทธาขอบคุณค่ะ